เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้สวย สภาพดีครับสีสันเงาวิ้งเลย ยางดอกหนาๆใช้ได้อีกยาวรถสมบูรณ์เจ้าของดูแลอย่างดี เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษี 67 ครับ ตัวรถใช้งานได้ปกติเลยนะครับเครื่องดีแอร์เย็นภายนอกเงางามสีสันเดิมบางภายในก็สะอาดสะอ้าน คุ้มๆครับกับราคามอไซค์แค่ 39,500 บาทเท่านั้นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมีสวยๆมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สีสันสวยรอบคันครับ แม็กเดิมดังหยอกหนา หน้าต่างเป็นมือหมุนนะครับคันนี้หน้าต่างมือหมุนเบาะผ้าเดิมไม่ขาดไม่ยุบไม่แฟบครับพร้อมเอาไปใช้ได้เลย สมบูรณ์เหมือนใหม่ตะเข็บหน้าครับตะเข็บด้านหน้าซ้ายขวา ไม่มีรอยชนครับไม่มีรอยชนรูน็อตยังกลมรอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบ แปลงนี้อยู่หนองอาบช้างครับ สันโป่งแม่ริมครับสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ